สวัสดีมีความสุขจ้ะพี่น้อง มื้อนี้แอบหนีผัวเที่ยวแล้วจ้า จะไปบ้านพี่นางน้อยค่ะ สินั่งรถไฟไปบ้านนาง มื้อนี้คิดฮอดนางก็เลยสิไปหานางจ้า มักนั่ง มักนั่งรถไฟจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันเร็วดี แล้วก็ได้ชมวิวข้างทางไปนำจ้า เบิ่งบ้าน เบิ่งตึก เบิ่งทุ่งนาเขาเจ้าไปนำ มื้อนี้เสียงข้อยคือแมนดีแท้ <laughs> เสียงแตกเนื้อนุ่มจ้ะพี่น้อง ถึงแล้วจ้า บ้านพี่นางน้อยบิสโตนะจ้า นัดกันกับนางไว้ อยู่ท่าเทียบเรือของหญิงย่าข้อยจ้า ท่าจอดเรือเป็นอีกหนึ่ง business ของหญิงย่านะจ๊ะ <laughs> เว้ากับคนรวยเว้ายากเนาะพี่น้อง รวยแต่เขือน่ะข้อย ผัวข้อยก็รวยแต่เขือคือกัน <laughs> มื้อนี้อากาศเป็น ลมๆ แดดๆก็เย็นๆคือเก่าแหละจ้ะพี่น้อง อากาศกำลังดีคือเก่า สดชื่นเหมือนยืนง้อยโพนคือเก่าล่ะจ้า นัดกันไว้นี่ละจ้า สะพานรักสารสิน ท่าเรือของหญิงย่าจ้า เมืองบิสโตจ้า บ้านพี่นางน้อยอยู่ คุณนางกำลังมาพี่น้อง หัวเหลื่อมมองๆมาพุ่น นางก็สวยก็หยัง คนซังก็หลาย คนอยากดักตบนางก็เยอะ คู่อรินางเยอะ เพราะว่านางสวยนางมั่นเกินไงจ้า ข้อยนี่ล่ะผู้หนึ่งที่จ้างคนตบนางอยู่ <laughs> หมั่นไส้ในฐานะที่นางมั่นนางเปรี้ยวเกินหน้าเกินตา มาแล้วจ้ะมิสแกรนด์บักหู
ไปนั่งผมก็ได้นั่งรอผม
พ้อกันแล้วก็สิไปหานั่งดื่มท่าหมู่อีกก่อนจ้า หมู่จะมาอีกสองคน
ไปขี่ซิ่งซ่าจ้ะ
ไปนั่งใส่ก็ได้ที่มอมอ
ในกลุ่มผู้ชายเขาสวย
นี่พี่นางน้อยไปจีบหนุ่มหน้าบาร์
ผู้ชายนี่ก็จะไป
รอหมู่จ้า
เขาปะ เขาเขา ไปนั่งพูดนั่งรอ
โทร
ไป
ภาพสั่นแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง
เอ้ามันเป็นห้องน้ำตัวนั้น
หิวเหล้า <laughs> มือเลยสั่น
จะนั่งใส่เขาจะไปนี่ อ๋อสองสองคือกันบ่คือคอนซามมาที่นี่นะ Last time I been here
นางน้อยนางก็สวยขึ้น อึ๋มขึ้น มีน้ำมีนวล
เอามันคือเฮีย
เป็นแม่หญิงขึ้นจ้า
เอาแต่เฮียตัวเท กินก้อนเป็นเทตาเส้น
ไป
ย่างนะเจ้าก็ได้ ย่างย่างกับป้ากระโดด ไปต่อคิวไปต่อ
ดิสโก้เปิดแล้ววะ
เปิดแล้วไปต่อคิวมาพี่พี่ไปต่อคิวมาพี่พี่ เข้าไปเล่นไปแดนซิ่งวะ
นี่บ่
ครบทีมแล้วจ้ะบัดนี้
แต่นางแต่งหน้าสวยนะ
นั่งกินเบาๆรอก่อน ป๊าด แม่นางน้อย แม่เสือยั่วสวาท เป็นตาจับไปเรียกค่าไถ่ดีแท้พี่น้อง มาจับเอานางไปเรียกค่าไถ่แหน่จ้า นางรวยพี่นางน้อยน่ะ <laughs> นางมีเงิน จับนางไปเรียกค่าไถ่โลดจ้า
ไปจักเดิมบ่
บ่บ่
เดี๋ยวสิออกก่อนออกเที่ยวไปหา สั่งแซนด์วิชกินก่อนพี่น้อง ย้านเมา หาแนวรองท้องก่อนจ้า กินเหล้าเมาก็มันก็เมาธรรมดาแหล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้ากินเหล้าบ่เมามันต้องไปหาหมอแม่นบ่พี่น้อง <laughs> กินรองท้องแล้วก็เมาแอกแลกคือเก่าตามฉบับ
กินกินกิน อย่าง ตกขัง
บ่ได้ถ่าย อั่น ตอนออกไปเต้นให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ เพราะว่ามันเสียงดังใน ในผับ
อะไรนะตำมะคุงมะข้าวมึงหนาเขาเรียกแม่หมดเนี่ยเฮ้ย เบียดเจ้าของ อาดนุ่มคุณใหญ่อยู่ ตำมะคุงไม่จ้าใส่เด้อตำมะคุงเด้อกินตำมะคุงบ่จ้าเด้อหันมาเด้อตำมะคุงเด้อนี่ ตำมะคุงบ่จ้าพุ่นน่ะป้าดมื้อนี้มีตำมะคุงให้กินสองหน่วยเลิศเลิศนะตำมะคุงมันเลิศจ้ะ
ตื่นขึ้นมาผัวนางน้อยก็อาสามาส่ง ผัวนางน้อยว่าฉันจะไปส่งเธอเองว่าซั้น อ้าวไปก็ไปซั้นดอก แต่ว่าจริงๆแล้วข้อยมักนั่งรถไฟละหลายกว่ามันเร็วกว่าจ้ะ ถ้าไปรถส่วนตัวมันต้องขับโค้งตามถนนเนาะ มันบ่ได้ยิงตัดทางลัดไป นี่แหละค่ะพี่น้อง เวลาข่อยมาเที่ยวข่อยก็ต้องค้างคืนบ้านนางน้อยคืนหนึ่ง ค้างหลายคืนบ่ได้จ้ะ เป็นห่วงพ่อใหญ่ ไปไสก็บ่ได้โดน ไปได้สูงสุดแค่คืนเดียวจ้ะ แล้วก็ต้องรีบกลับ เป็นห่วงผัวค่ะ รักผัว
ไก่ไก่เนาะ
บ้านพี่นางน้อยนี่ล่ะใกล้สุดสำหรับหมู่หมู่กันนะจ้ะ คนอื่นเพิ่นอยู่ไกลจ้ะ อยู่คนละเมือง ส่วนมากมาบ้านหมู่ก็มาหานางน้อยมารวมตัวกันอยู่พี่โลด เพราะว่าต่างคนต่างเป็นจุดศูนย์กลางอยู่บ้านพี่นางน้อยจ้ะ
สองร้อยโอเคอยู่ เออ บ่ให้แม่นคือบ่ได้ บ่มตาพอ
อาจจะวินวินแหน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าถ่ายในรถ รถมันแล่น
ย่างในก็บ่เมื่อยเดะ
ลายตาแหน่ ถึงบ้านแล้วค่ะ ถึงอาณาจักรข้อยแล้ว แล้วผัวพี่นางน้อยเฮ็ดตะเลาะอยู่
ถึงบ้านแล้วจ้า
สั้นๆเตี้ยๆนางเอิ้นผัวนางว่า
Thank you, darling. Thank you. Bye.
กบว่าซั่น เจ้าชายกบว่าซั่นนางว่า <laughs> พี่เวียตื่นหรือยังน้อ น่าจะตื่นแล้วเห็นเปิดม่านหน้าต่างไว้จ้ะ เดี๋ยวไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง จะฟ้าวไปกอดผัวก่อน คิดฮอดผัว